เขาหย่ากันแล้วหนูเห็นใบหย่าแล้วแต่แบบเขาก็ยังกลับไปอยู่ด้วยกันเหมือนแบบพ่อแม่ลูกเหมือนเดิมแต่ทั้งๆที่หนูคือมันต้องเป็นที่หนึ่งแล้ว จนถึงขั้นแบบหนูไปทำของใส่เขาหนูก็คิดนะคะว่าถ้าเกิดของที่หนูทำอ่ะมันเห็นผลแล้วมันได้เขากลับมาจริงๆมันก็คือไม่ใช่เขาตัวจริงอยู่แล้วแต่หนูก็จะยอมรับในส่วนนั้นเพราะหนูอยากได้เขาคืนมา
อืม ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดี
ค่ะ
ะ
ค่ะ มาเจอกันในพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะวันนี้มีอะไรเล่าให้พวกเราฟัง
ค่ะ
จะเล่าเกี่ยวกับความรักที่ผ่านมาแล้วก็ที่เจอปัญหาอยู่ทุกวันเนี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็คือว่าในตลอดเวลาที่ หนูเองก็มีลูกแล้วเขาเองก็มีลูกแล้วมา2คนเหมือนกัน
ค่ะ
คือหนูกับสามีเก่าคบกันมาประมาณ10กว่าปี
ค่ะ
หนูเจอเขาคนนี้หนูก็ตัดสินใจเลิกกับคนเก่าเลยโดยที่ไม่คิดอะไรเลยว่า คนใหม่เขาจะดีหรือไม่ดีเหมือนหนูแบบ
อืม
หลงเขาด้วยอะไรด้วยทุกอย่าง
ไปเจอกันยังไงคะกับคนใหม่ ถึงขนาดแบบ โอ้โฮ นั่นคือแบบว่า
เจอแล้วใช่เลยอย่างเงี้ย
ใช่ ค่ะ
เขาเปิดร้านอาหารหนูเองก็เปิดร้านอาหาร
ค่ะ
ก็เลย มีโอกาสได้ไปกินที่ร้านเขาแล้วคือเขาคือสเปคแบบที่หนูตามหาเลย
อืม ค่ะ ๆ
ใช่คือสเปคทุกอย่างเลยก็เลยคิดว่าแบบ ลองคุยดูลองคบดู แล้วคือเขาก็ อยู่คนเดียวเหมือนกันเพราะเขาเลิก กับแม่ของลูกเขาแล้ว
อืม ค่ะ ๆ
เขาก็ย้ายมาอยู่กับหนูที่บ้านมาอยู่กับหนูที่บ้านเพราะว่าบ้านหนูคือไม่เคยมีใครมาอยู่เลยหนูคือซื้อไว้ให้ลูก ก็เลยมาอยู่ด้วยกันทีนี้เราก็เลยใช้ชีวิตด้วยกันประมาณ7เดือน
อืม แต่ตอนนั้นน่ะคือเลิกกับสามีเลย คือพอเจอคนนี้ปั๊บ
ใช่เลิกเลยเลิกใช่เลิกเลยแล้ว
ปั้ง เลิกกับสามีเลย สามีไม่งงเหรอคะ?
บอกแม่บอกงงค่ะแล้วก็เสียใจแบบร้องไห้เป็นเดือนเหมือนกันทุกวัน
อืม
ง้อหนูอะไรหนูแต่คือหนูไม่ไปแล้วคือหนูหลงคนนี้มากแบบ
อืม
คิดว่าแบบเขาโตกว่าแล้วคือเขาจะดูแลเราได้ทุกอย่าง
ค่ะ ๆ
พอได้มาใช้ชีวิตอยู่กับเขา เรื่องแรกๆมันก็ดีอะค่ะแต่แบบพอไปเรื่อยๆหนูไม่สามารถที่จะเปิดเผยอะไรได้เลย
ทำไมอะคะ?
เพราะว่าเขาให้เหตุผลที่ว่า แม่ของเขายังไม่รักหนูแล้วคือแบบ
ค่ะ
เขายังรักหลานอยู่ประมาณนี้ค่ะ
อืม
ทั้งที่หนูคือ support ทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเรื่องเงินเรื่องอะไรคือหนูหมดทุกอย่างหนูก็อยู่แบบ
อืม
หลบๆซ่อนๆนะคะแต่ทั้งที่หนูคือมันต้องเป็นที่หนึ่งแล้ว
ค่ะ
ทีนี้มันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขากลับไปหาลูกเขาที่ จังหวัดนั้นนะคะแบบไกลมากเหมือนกัน
ค่ะ ๆ
ค่ะ
ไกลจากที่หนูอยู่ เขากลับไปอยู่ด้วยกันประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อืม
หนูก็ไม่สามารถที่จะโทรอะไรได้เลย ได้แค่เหมือนคุยไลน์กันนานๆทีตอบที ซึ่งเขาก็ยังกลับไปอยู่ด้วยกันเหมือนแบบพ่อแม่ลูกเหมือนเดิม
อืม เขาก็คือเป็นแม่ของลูกกับพ่อของลูกหรือจริงๆแล้วมีอะไรมากกว่านั้น
ใช่ เขาหย่ากันแล้ว หนูเห็นใบหย่าแล้ว
เออเขาก็บอกเขาหย่าแล้วด้วย
ใช่ แล้วเขาก็ไม่ได้รักกันแล้ว
ค่ะ
แต่แบบพอถึงเวลาที่เขาลงไปทุกครั้ง หนูจะต้องแบบทรมานทุกครั้ง หนูจะต้องอยู่กับเพื่อนทุกครั้งแบบ เพราะเขาไม่เคยมีความชัดเจนอะไรให้เลย
อืม
ทีนี้พอเขากลับมาจากหาลูกเขา หนูก็ได้รู้ความจริงแบบทำนองว่าเขาก็ไปขอมีอะไรกับแม่ของลูกเขา
อืม
ซึ่งหนูเองก็
อันนี้หนูรู้ได้ยังไงอะคะ
หนูรู้ได้ไง เพราะว่า อดีตสามีหนูอะ
ค่ะ
แล้วก็ที่แฟนเขาอยู่นะคะ เหมือนกับเขาก็คุยกับแฟนของหนูเหมือนกัน เหมือนเขาก็คุยกันเองแบบทำไมไปคบกันอะไรทำไมเลิกอะประมาณเนี้ยค่ะ
อืม หมายถึงว่าอดีตสามีหนูกับอดีตภรรยาเขา
ใช่
คุยกัน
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 อืม
เขารู้จักกันด้วยเหรอคะ
ทาง Facebook ค่ะ ก็คงทักไปถามแบบ
โอ้ตาย โซเชียลก็ช่างเชื่อมเนอะ
ใช่
อารมณ์ประมาณคนหัวอกเดียวกัน
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะเหมือนเขาก็ปลอบกันอะไรประมาณนี้
อา ค่ะ ตอนนี้ใกล้ถึงเทศกาลปีใหม่แล้วนะคะหลายคนกำลังกังวลเลยค่ะจะซื้ออะไรให้กับคนนั้นคนนั้นคนนี้ดีโอ้มันเรื่องเครียดเหมือนกันนะคะส่งท้ายปี
ค่ะ แต่ว่าปีนี้น่าจะเป็นปีที่เรื่องราวของความรักและความห่วงใย
ค่ะ
น่าจะเป็นสิ่งสำคัญนะคะเพราะว่ามันเหมือนกับปีที่ผ่านมามันยากค่ะพี่อ้อย
ใช่
อะไรๆก็ยากไปหมดเลยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
มันเหมือนความรักและความห่วงใยเป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องให้แก่กันอยู่ตลอดเวลา
จริง
นะคะเพราะฉะนั้นปีใหม่นี้กำลังมองหาอยู่ว่าเอ๊ะเราจะให้อะไรดีนะ
อืม
ที่เป็นเรื่องของการแทนความรักและความห่วงใยความรู้สึกดีๆที่มีต่อกัน
ค่ะจะให้คุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องครอบคนในครอบครัวหรือแม้แต่คุณลูกค้าผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายนะคะนี่แนะนำเลยมันน่าจะเป็นของขวัญอันหนึ่งที่ผู้รับสามารถใช้ประโยชน์ได้คุ้มค่าที่สุดจริงๆนะคะกล่องของขวัญวิทแคร์ค่ะทำไมถึงบอกว่าผู้รับจะได้ใช้ประโยชน์อย่างมากมายดูสิคะว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้าง
เป็นของจำเป็นในชีวิตทั้งนั้นเลย
โดยเฉพาะยุคโควิดเนี่ยแหละค่ะนะคะประกอบไปด้วยอะไรบ้างทิชชู่เปียกคูลินะค่ะทิชชู่ฆ่าเชื้อผสมแอลกอฮอล์แบบ
ค่ะ
food grade 75% นะคะสามารถเช็ดฆ่าเชื้อไวรัสได้เลยบางทีไปที่ไหนก็ตามเช็ดก่อนเลยนะคะแล้วก็ฆ่าเชื้อไวรัสด้วยฆ่าแบคทีเรียด้วยนะคะอีกอันนึงคือหน้ากากวันนี้ถอดไม่ได้
ค่ะ อ๋ออันนี้ขาดไม่ได้เลย
ตอนนี้2ชั้นแล้วนะคะจะพัฒนาสู่3ชั้นเมื่อไหร่แต่ไม่ต้องห่วงค่ะหน้ากากอนามัยพรีเมียม5ชั้นกรองนะคะป้องกันเชื้อโรคแบคทีเรียและ PM 2.5 ได้ถึง 99% นะคะล้างมือบ่อยๆเขาบอกให้ล้างมือบ่อยๆเข้าไว้โฟมล้างมือสูตรถนอมมือคูลินะค่ะเป็นสูตรที่พัฒนาเพื่อชีวิตแบบ New Normal จริงๆนะคะคลายกังวลเรื่องของปัญหามือแห้งได้เลย
ใช่เพราะว่าปัญหาที่หลายๆคนล้างมือบ่อยๆจะเจอก็คือโอ้โหแบบมือแห้งเป็นเกล็ดแตกระแหงไปหมดเลย่
ค่ะ ใช
ค่ะ
นะคะก็เลยจำเป็นต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีและทั้งหมดรวมอยู่ในกล่องนี้ทั้งหมดเลยนะคะโอ้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างในกล่องนี้นะคะหลายคนคิดว่าเป็นพันหรือเปล่าเดี๋ยวก่อนราคาที่เห็นเนี่ย 499 บาทเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นใครก็ตามทีที่อยากได้ เพราะรู้แหละว่าคุณไม่ได้ซื้อกล่องเดียวอยู่แล้วล่ะ คนนี้ก็ต้องให้ คนนั้นก็ต้องให้ ส่งแทนความรักความห่วงใย แล้วก็ผู้ที่ใช้จริง คือผู้ที่รับไปใช้ประโยชน์ได้หมดเลยทั้งกล่องนะคะ ใครอยากได้ add ไลน์มาคุยกันก่อนได้นะคะ มาที่ @kurina KURINA 499 บาทเท่านั้น หรือจะโทรกันมาที่ call center ก็ได้ค่ะ 096 980 3015 ส่งผ่านความรู้สึกที่ดีนะคะ ว่าคุณรักและห่วงใยผู้รับมากขนาดไหน นี่แหละค่ะ กล่องของขวัญวิทแคร์ค่ะ
ค่ะแล้วถ้าเกิดสั่งมากกว่าเขาบอกว่า2 กล่องขึ้นไปเนี่ยส่งให้ถึงที่ฟรีด้วยนะคะ
ค่ะ สะดวกมากเลย
ค่ะ
กล่อง with Care ของขวัญแทนความรู้สึก รักและห่วงใย โปรโมชั่นถึง 31 ธันวาคมนี้
นะคะ
กลับไปคุยกันต่อนะคะเรื่องราวชีวิตของแขกรับเชิญของเรากำลังเข้มข้นมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
หนูก็เลยรู้จากอดีตสามีเก่าพ่อของลูกหนูนี่แหละ
เขาบอกว่า
แฟนน่ะยังไปมีของมีอะไรด้วยอยู่เลยนะ
อืม
เผื่อใจไว้หน่อยนะไม่ใช่ให้เขามาหลอกเงินหมดประมาณนี้
อืม
แล้วพอน้องรู้แล้วทำยังไงคะ
ก็ร้องไห้เป็นวันไม่ทำอะไรเลยค่ะแบบ
อืม
ก็เลยถามความจริงจากเขาวันที่เขากลับมาว่าทำจริงไหมเขาก็แบบหัวชนฝาว่าไม่ทำ
อืม
เลิกกันไปแล้วไม่มีทางหนูก็เลยแบบเหมือนคนบ้าค่ะหนูก็ทักไปหาแฟนเขาเลยนะแฟนเก่าเขาใช่ทักไปถามตรงๆเลยโทรคุยกันเลยค่ะเขาก็บอกว่าจริง
อดีตภรรยาเขาค่ะ ค่ะ
เขาก็เล่าความจริงให้หนูฟังหมดเขาบอกแบบเขาไม่รู้จะโกหกเพื่ออะไร
อ้าวเขาเลิกกันจริงหรือเปล่าคะ
เขาเลิกกันจริงนะคะ
แต่ก็ยังกลับไปมีอะไรกันอยู่มี
มีความสัมพันธ์กัน
ใช
ความสัมพันธ์กันอยู่
ได้
่ๆๆพอคบกันมาเรื่อยๆอีกลงกลับไปอีกก็ยังไปทำแบบนี้อยู่อีก
อืม ค่ะ
ตอนที่หนูให้อภัยเขาอะเขาขออภัยเราหรือเปล่าคะ
เขาไม่เคยขอโทษค่ะหนูไม่เคยได้ยินคำขอโทษจากปากเขา
ค่ะ
อืม
คือในจังหวะที่คบกันมาก่อนที่จะลงไปหาลูกครั้งที่2เขาก็ทะเลาะกับหนูแค่ประมาณ2ชั่วโมง3ชั่วโมงเขาขับรถออกไปเขาก็ไปทักหาภรรยาเขาอีกคนหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆบ้านหนู
ฮะ
อ้าวมาจากไหน
ซึ่งเป็นแบบเหมือนคนเคยมีอะไรกันนะคะซึ่งก็ไปมีอะไรกันอีก
โอ้โฮ ค่ะ
ทีนี้หนูรู้ได้ไงผู้หญิงคนนั้นส่งข้อความมาหนูก็เลยไปเปิดแล้วหนูก็เจอ
อืม ค่ะ
หนูก็เลยถามแบบเกิดอะไรขึ้นทำไมทำแบบนี้อีกเราทะเลาะกันไม่กี่ชั่วโมงเองนะ
อืม
หนูก็ให้อภัยนะคะเพราะหนูรักหนูให้อภัยตลอดหนูรักยึดคำเดียวคือรักรักแบบไม่ลืมหูลืมตาไม่ว่าเพื่อนหรือแม่หรือใครจะเตือนคือหนูไม่ฟังเลยลงไปหาลูกทั้งหมด3ครั้งคือทำแบบนี้หมดเลยทุกครั้งจนหนูคิดว่าแบบงั้นไม่ไหวแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาเองก็เหมือนกับทนนิสัยหนูไม่ได้เขาก็ให้เหตุผลที่ว่าทนนิสัยหนูไม่ได้หนูเป็นคนที่ขี้หึงเกินระแวงเกินไป
อุ๊ยแต่เรื่องที่เกิดขึ้นนี่มันก็ต้
ใช่แล้วหนูก็
เออ
องระแวงนะ
เลยบอกกับเพื่อนว่า ถ้าเขาไม่ทำแบบเนี้ยหนูจะไม่มีวันเป็นอย่างนี้แน่นอน
ค่ะ อืมๆ
ใช่ค่ะ
แต่ที่หนูเป็นอย่างเงี้ยเพราะเขาทำนิสัยแบบนี้
ค่ะ
ค่ะ
เขาก็ให้เหตุผลที่แบบว่า เพราะเขาเป็นแบบนี้ก็เพราะหนูทั้งหมด
อ้าว
เขาไม่ให้เราเปิดเผยถ้าบังเอิญหนูเปิดเผยอะไรจะเกิดขึ้นคะ
เขาก็บอกว่าเขาไม่อยากมีปัญหากับฝั่งทางบ้านเขา
อืม
แต่ทางบ้านเขาก็รับรู้นะคะว่าหนูเป็นแบบหนูคือใคร
ค่ะ
หนูยังไงประมาณเนี้ยค่ะ
รู้สึกไหมว่ามันแปลกเนาะเป็นแฟนปัจจุบันที่ไม่สามารถจะบอกตัวตนของตัวเองได้เพราะกลัวครอบครัวเก่าของเขารู้
ใช่
ทั้งที่ครอบครัวเก่าของเขาก็รู้ แล้วหนูทนอยู่แบบนี้มา
หนูขอร้องเขาแบบ
ค่ะ
ขอร้องเขาว่าขอร้องได้ไหมพาไปหาพ่อแม่ได้ไหม
อืม
คือหนูก็ถามว่าหนูไม่ดีตรงไหนหนูเด็กไปหรอหนูทำงานนะหนูเก่งกว่าผู้หญิงทุกคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตพี่อีก
ค่ะค่ะ
เขาก็ให้เหตุผลที่แบบว่ายังไม่ได้ทุกคนแคร์หลานมากอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ใช่คือหนูต้องทนอย่างนี้ตลอดหนูร้องไห้ทุกวันคือแบบการงานหนูก็คือไม่เอาเลยนะเพราะหนูเครียด
แต่ความไม่มีตัวตนน่ะยังไม่เท่าเขามีผู้หญิงเยอะมากนะคะเอาจริงๆอะถ้าด้วยพฤตินัยเหมือนเขายังไม่เคยเลิกกันเลยนะกับแม่ของลูกนะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะยังมีคนอื่นๆอีกด้วยไม่ได้คนเดียวด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ อืม
คือหนูต้องทนเรื่องแม่ของลูกคือตลอดเลย
ค่ะ
ตลอดแล้วคือพอวันหนึ่งเขาให้เหตุผลหนูว่าอยากให้หนูไปเจอคนใหม่ที่ดีกว่า
แหมพูดซะหล่อเชียว
ใช่เขาเองไม่ดีพอประมาณเนี้ย แต่หนูไม่ได้เป็นคนขอเลิกกับเขาคือรั้งเขาทุกทาง รั้งเขาแบบสุดๆไปตามเขาไปแบบเหมือนคนไม่ไร้ค่าอะค่ะ
ค่ะ
ตามเขาทุกยาทุกทางแบบ ยื่นเงินให้ก็แล้วแบบเพราะหนูไม่รู้จะรั้งเขาทางไหนแล้วหนูก็เลยเสนอเงินมั่งอะไรมั่งคือแบบตามภาษาหนูที่หนูจะรั้งเขาไว้ได้เขาก็คือไม่เอาเลยจนถึงขั้นแบบ
อืม
หนูอยากให้เขากลับมาหาหนูหนูไปทำของใส่เขา คือมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอยู่แล้วแต่คือหนูไม่มีทางเลือกแบบ
อืม
พอหนูอยากได้เขาคืนมา
อืม
ใช่ จนทุกวันนี้หนูก็คิดนะคะว่าถ้าเกิดของที่หนูทำอ่ะมันเห็นผล แล้วมันได้เขากลับมาจริงๆมันก็คือไม่ใช่เขาตัวจริงอยู่แล้วแต่หนูก็จะยอมรับในส่วนนั้นเพราะหนูรักเขาไง
อืม อืม
คือพอเราเลิกกันใช่ไหมคะทีนี้ประมาณเดือนหนึ่งเขามีแฟนใหม่ทันทีซึ่งก็อยู่ไกลจากเขาอยู่ทางเหนือ เขาก็ไปอยู่กับแฟนเขาพอถึงเวลาเขากลับมาจากแฟนเขาเขาต้องการมาหาหนูที่บ้านไม่มีอะไร
อืม
หนูก็ต้องทนต้องยอมเพราะหนูก็รัก คือหนูเป็นอย่างเงี้ยไปตลอด
อืม
แล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างอะลูก
ทุกวันนี้ก็คือติดคุยกันทาง Facebook ตลอด
ค่ะ
หนูก็รับรู้ตลอดว่าเขาอยู่ไหน
ก็ยังคุยกันอยู่
คือหนูพยายามที่จะไม่ทักไปแต่บางทีคือหนูทนไม่ได้เองอ่ะหนูเป็นคนที่ทนไม่ได้เอง
อืม
ค่ะ
คิดถึงทักไปเขาก็ไม่ค่อยตอบนะคะเพราะเขาก็อยู่กับคนใหม่ไปแล้ว
แล้วหนูไปใช้วิธีการที่บอกว่าจะทำของใส่เขาอะ คือแล้วหนูคิดว่ามันจะเป็นทางที่ดีเหรอคือพี่ก็ไม่ได้แบบว่า
มันคือทำของมันคือยังไงนะ
เออ
มันก็คือแบบเป็นของเขมรซึ่งมันไม่ดีเลยอะค่ะ
เหมือนของนั้นจะไปแบบดึงใจให้เขากลับมาหาเรา
ใช่ๆๆส่วนมากที่หนูไปอะ มันเขาการันตีมาแน่นอนใน45วันแต่ตอนนี้มันก็ยังไม่ถึง45วัน
เป็นกี่วันแล้วคะเนี่ย
ประมาณ10กว่าวันได้ค่ะ
แต่ก็อย่างที่บอกเนาะถ้าเขากลับมาเพราะของอ่ะ
อืม
ก็แปลว่ามันก็ไม่ได้กลับมาเพราะหัวใจหรือความ
อืม
ใช่
รักจริงๆนะ
ใช่แต่หนูก็คิดว่าถ้าเขากลับมา หนูก็ จะไม่เอาแต่คือหนูก็แค่พูดว่าจะไม่เอาไม่เอาแล้วแต่คือหนูอยากเหมือนหนูรู้สึกแพ้ตอนเนี้ยเหมือนหนูรู้สึกแพ้แบบทำไมเขาถึงทำกับหนูแบบนี้ ใช
แต่หนู่ยอมให้เขาทำเองนะ
ยังไงอะคะ
คือหนึ่งการที่
เขาทำอะไรไม่ได้ถ้าหนูไม่ยอม
ใช่หนูดันไปยอม กลับมามีอะไรด้วยได้แป๊บหนึ่ง แล้วก็ไปไม่เป็นไรจ้ะได้หมด อันเนี้ยคือการยอม
การยอมคือการทำให้อีกฝ่ายได้ใจ
หรือแม้กระทั่งการที่คนคนหนึ่งเดินออกจากไปแล้วหนูบอกไม่รู้จะทำไงหนูก็เลยบอกว่าหยิบเงินขึ้นมาเลย
มันอาจจะเป็นความอยากเอาชนะหรืออะไรพี่ก็ไม่รู้ว่าเนาะแต่ พี่บางทีเราต้องทบทวนว่าชนะแล้วได้อะไร ชนะแล้วก็ได้ผู้ชายหลายใจมาคนหนึ่ง
อืมใช่ๆ
คนเรานะถ้ารักมากอยากบอกใครๆทั้งนั้นแหละว่าฉันรักคนคนนี้ เขาเลือกจะซ่อนหนูเพื่อไม่ให้ที่บ้านรับรู้พี่ว่าเผลอๆไม่ใช่พ่อแม่เขาจะมารักหลานอะไรเยอะหรอก กลัวเมียเก่าสะเทือนใจหรอหรือยังไงอ่ะใช่ป่ะถ้าเกิดเราพูดกันตรงๆถูกต้องกลัวเมียเก่าสะเทือนใจหรอ
อืมใช่ๆๆๆๆเหมือนแคร์ความรู้สึกเมียเก่า
แล้วเขาแค่หัวใจหนูบ้างไหม
อ๋อ แล้วหนูผิดตรงไหนอ่ะ
ไม่เลยค่ะ
หนูมาในทางที่ถูกแล้วอ่ะในเมื่อวันหนึ่งหนูไม่อยากคบซ้อนหนูประกาศเลิกกับคนเก่าโอเคเขาอาจจะเจ็บปวดหน่อยแต่หนูไม่ได้คบซ้อนไง
ใช่
เพราะหนูเลือกเขาคนเดียว แต่เขายังเลือกซ้อนหนูอยู่เลยนะ
หนูเคยแบบถึงขั้นแบบกอดขาเขาไว้ว่าอย่าไปจากหนูได้ไหม
อืม
หนูขอถามหนูขอคือยื่นคำถามให้เขาไปว่าขอเหตุผลได้ไหมว่า เราเลิกกันไปอะทำไมพี่ไม่เคยคิดที่จะให้โอกาสหนูแก้ตัวในเรื่องนิสัยเลย
อืม
คือนิสัยหนูมันเป็นจุดเล็กมากที่หนูคบกับเขาแต่เรื่องของเขามันใหญ่มาก
อืม
เขาให้เหตุผลที่ว่าเขาให้คำตอบข้อนี้ไม่ได้จนทุกวันนี้หนูถามเขาก็ให้ไม่ได้
เพราะจริงๆอย่างที่บอกไงคะไม่ว่าหนูจะตั้งคำถามอะไรหรืออยากรู้เรื่องอะไร คำตอบสุดท้ายจริงๆมันคือเขาไม่ได้รักเราอะพี่ว่าตรงนั้นเองค่ะมันเป็นคำตอบของทุกอย่างอยู่แล้ว
อืม ใช
ไม่เกี่ยวกั่บนิสัยไม่เกี่ยวกับอะไรทั้งนั้นด้วย
อืม
คนบางทีนะน้องนิสัยแย่จะตายเขายังรักกันอยู่ได้เลยอะถ้าเขารักกันจริงอะใช่ป่ะ
ใช่
อืม
เอางี้ง่ายๆก่อนเขานิสัยแบบนี้หนูยังรักเขาอยู่เลยอะ
อืม
ใช่ป่ะฉะนั้นความรักบางทีมันไม่ได้อยู่ที่นิสัยแต่เขาอ้างว่านิสัยหนูแย่เขาเลยไม่รักหนู แต่สุดท้ายมันไม่รู้เหตุผลหรอกมันคือเขาไม่รักเรานั่นแหละ
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่พี่เคยพูดกันบ่อยๆแต่ไม่ค่อยอยากให้ใช้วิธีแบบนั้นคือ เอาเลยน้อง เจ็บที่สุดหยุดได้เอง แต่มันเสียเวลาชีวิตเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ป่ะเราแค่หวังว่าอ่ะทนไปทนไปทนให้ถึงที่สุดยังไงอ่ะพี่ค่อนข้างมั่นใจว่าหนูทนต่อไปยังไงเขาก็ไม่หันกลับมารักหนูหรอก
ใช่
อืม
ความอดทนของเราจะไม่มีผลอะไรสำหรับหัวใจเขาเลย
อืม
แต่มันเสียดายเวลาในชีวิตไง
ใช่ น้องครับพี่มองเข้าไปพี่เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง หน้าตาดีสวยดูแลตัวเองได้ทำงานเก่ง แต่หนูลดคุณค่าตัวเองหมดเลย
ใช่
น้องบอกเองว่าน้องมีความสามารถกว่าผู้หญิงหลายๆคน
ใช่ น้องลดคุณค่าตัวเองหมดเลยเพียงเพื่อให้ผู้ชายหลายใจเดินเข้ามาทำร้ายฉันอีกทีเดินเข้ามาทำร้ายฉันอีกที อุตส่าห์ไปทำของใส่เขาเพราะอยากได้ผู้ชายกลับมาทำร้ายเราหรือ คือพี่แค่ให้น้อง ทบทวนแล้วกันเท่านั้นเองค่ะเนาะวันนี้ ยังไงก็ตามพี่ยังคงยืนยันว่าอย่าลืมหัวใจลูกนะ ในที่สุดลูกคงมองแม่อยู่
ใช่
แม่ไปเสียใจกับใครก็ไม่รู้
จริงๆวันนี้น้องมาเจอพี่อ้อยพี่ฉอดแล้วอะมีคำถามอะไรที่อยากถามไหมคะ
หนูอยากรู้ว่าถ้าหนูตัดสินใจ ที่จะลบทุกอย่างเขา ไม่เห็นเขาเลยหรือแบบ ไม่ให้เขาเห็นหนูเลย หนึ่งสิ่งที่หนูอยากยังมี Facebook กันอยู่ก็คือหนูอยากให้เขาเห็นว่าหนูก็คือแบบ ยังมีความสุข เหมือนหนูหลอกตัวเองว่าหนูมีความสุขไปเที่ยวกับเพื่อนนู่นนี่นั่นคือหนูก็อยากให้เขาเห็นแต่หนูไม่รู้ว่าเขาจะรู้สึกแบบเหมือนที่หนูรู้สึกไหม หนูอยากรู้ว่าหนูจะลบหรือไม่ลบดีประมาณเนี้ยมันคิดทุกวันแบบ
อืม ค่ะ
ถ้าหนูลบ หนูก็จะไม่เห็นเขาเลย มันก็ทรมานหนูอีก
อาจจะดีกว่าก็ได้นะไม่รู้เหมือนกันอันนี้ในมุมพี่นะคะ
ค่ะ
ในวันที่น้องเจ็บเขายังไม่แคร์เลยอะน้องคิดว่าตอนที่หนูมีความสุขเขาต้องแคร์อะไรอะ
สิ่งใดๆก็ตามที่หนูกำลังคิดว่าอยากให้เขาเห็นนะ
อืม
พี่ว่าเขาเห็นแต่เขาไม่รู้สึก
อืม
เพราะฉะนั้นพอเขาเห็นเราไม่รู้สึกก็เหมือนเขาไม่เห็นนั่นแหละเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่มีความหมายอะไรในความรู้สึกของเขาเพราะฉะนั้นไอ้การที่บอกจะลบหรือไม่ลบจะบล็อกหรือไม่บล็อกอะไรเงี้ย
ค่ะ
เอาจริงมันอยู่ที่ใจน้องพี่ไม่อยากบอกว่าให้ทำอย่างนี้แต่อย่างพี่อ้อยว่าค่ะบางทีเราก็ใช้วิธีคือแต่ละคนมีวิธีไม่เหมือนกัน บางคนไม่รู้ไม่เห็นไม่เป็นทุกข์
อืม
ตัดใจไปเลยยิ่งรู้ยิ่งเห็นบางคนเนาะ เลิกกันไปแล้วไปตามส่องอยากดูเขาก็ทำร้ายหัวใจตัวเองไปเรื่อยๆ
ใช่ๆ
อืม
บางทีไม่รู้ไม่เห็นไม่เป็นทุกข์ก็คือมันอาจจะเจ็บปวดบ้างในเวลาที่ต้องตัดใจ มันอาจจะเสียใจคิดถึงหรืออะไรก็ตามแต่เราก็เชื่อว่าการที่เรามองไม่เห็นบางสิ่งบางอย่างนั้นเนี่ย เราอาจจะ มีระยะเวลาอันสั้นลงในการที่จะทำใจ มากกว่าที่จะแบบ พี่คะพี่อ้อยพี่ฉอดคะหนูอยากลืมคนนี้จังเลยแต่ดูเขาทุกวัน เห็นกันทุกวันเนี่ยมันไม่มีทางเป็นไปได้
อยู่ที่หนูพร้อม save ตัวเองหรือยัง
ค่ะ
ตรงนี้ไม่เกี่ยวกับเขา เพราะหนูอย่าลืมนะความสุขเดียวของหนูคือเขาแต่ความสุขของเขาไม่ใช่หนูตอนยากสุดคือตอนที่มันแบบ ตอนเปลี่ยนผ่านอะ เฮ้ยพอยังเฮ้ยพอหรือยังหรือยังต้องชนกำแพงอีกสักพัก แต่พอรอดออกมาปั๊บน้องมองกลับมาน้องจะขอบคุณตัวเองถ้าน้องเข้มแข็งกว่านี้อืม
พี่เข้าใจเขาว่าน้องรักเขาเนาะแต่เราใช้ความรักเป็นคำตอบสุดท้ายของทุกอย่างในชีวิตไม่ได้
ค่ะ
ถ้าเราบอกว่าเรารักปุ๊บแล้วเราต้องทำทุกอย่างแบบนี้
อืม
พี่ว่าชีวิตเรามันจะเศร้ามากก็
ใช่
ค่ะ
รักก็ได้นะพี่จะบอกว่าพี่ไม่ได้บอกว่าให้น้องเลิกรักเขานะ
อืม
แต่ถ้าคนที่ทำร้ายกันขนาดนี้ไปรักอยู่ไกลๆก็ได้ นะรักก็ได้แต่รักไกลๆแล้วกันเพราะเธออยู่ใกล้ๆแล้วจะทำร้ายหัวใจฉันเหลือเกิน
อืม ค่ะแต่พี่ว่าผู้หญิงทุกคนนะคะเวลาที่เราให้ใครคนหนึ่งรักเราเราจะภูมิใจมากที่เขารักเราเพราะรัก แต่ไม่ใช่รักเราเพราะโดนศาสตร์วิชาต่างๆนานาบังคับให้เขาต้องอยู่ตรงนี้ทั้งที่ถ้าเอาหัวใจเพียวๆเข้าไปจากเราตั้งนานแล้วอะวันนี้มองย้อนกลับมาผู้หญิงอย่างน้องมีสิทธิ์เลือกและคนคนนั้นน่าเลือกจริงหรือเปล่าเอาแค่นี้ก่อน
เป็นกำลังใจให้นะคะ
นะคะ
นะ
ขอให้ผ่านช่วงนี้ไปให้ได้นะ หลังจากฟังเรื่องราวความรักของแขกรับเชิญที่มานั่งคุยกันแล้วนะคะส่งท้ายกันค่ะพี่อ้อยขอแนะนำสิ่งดีๆเพื่อคนที่เรารักกันนะคะช่วงสถานการณ์โควิดค่ะหลายคนดูแลตัวเองดีมากเลยล้างมือบ่อยๆใส่แมสฉีดแอลกอฮอล์นะคะแต่อย่าลืมว่าเรื่องของสุขภาพของช่องปากก็สำคัญไม่ใช่น้อยบางคนที่มองข้ามไปเลยทำให้เกิดปัญหาสุขภาพเหงือกสุขภาพช่องปากเช่นบางคนมีกลิ่นปากเหงือกอักเสบนะคะเหงือกร่น
ค่ะ
ร้ายกว่านั้นสูญเสียฟันไปเลยเราเลยจำเป็นต้องดูแลสุขภาพเหงือกและสุขภาพช่องปากของเราให้ดีในทุกๆวันด้วยยาสีฟันพาโรดอนแทคค่ะที่มีส่วนผสมของเกลือชนิดพิเศษคือเกลือโซเดียมไบคาร์บอเนตถึง 67% ช่วยขจัดคราบพลัคนะคะและแบคทีเรียถึง 4 เท่าลดปัญหาสุขภาพเหงือกนอกจากนี้แล้วฟลูออไรด์ค่ะช่วยป้องกันฟันผุนะคะเราจะได้มีสุขภาพเหงือกและสุขภาพฟันสุขภาพช่องปากที่ดีให้อยู่กับเราเป็นนานๆเพราะอย่าลืมค่ะสุขภาพเหงือกคือรากฐานที่สำคัญของช่องปากโปรโมชั่นพิเศษสุดสำหรับแฟนๆรายการพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะคุณสแกน QR Code แล้วใส่โค้ดส่วนลดที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยพร้อมส่วนลดพิเศษ on top บอกได้เลยว่าคุ้มค่าเหลือเกินลดแล้วลดอีกนะคะรีบสแกน QR Code กันได้เลยโปรโมชั่นนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะคะ